สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม สวัสดีตอนแรกนะครับผม
จ้า
ติ๋วทำอะไรให้กินครับ
ปลาทูทอดทอดปลาทูอย่ามาใกล้นะลูกเดี๋ยวมันกระเด็น
เห็ดปลาทูทอด โอ้ปลาทูอีหลีครับพี่น้อง
ทอดทีละสองตัว
one two ปลาทูนะฮะ วันใหม่ก็มาด้วย โอ้โห วันใหม่ หนูผอมลงเปล่าเนี่ย หนูจ่อยลงหรือเปล่านี่ คือจ่อยลงแหละ
ลดหุ่นใช่ไหม
จ่อยลงแล้วนี่
หน้าตอบเลย
หรือซ้ำเก่า
สงสัยไม่อยู่บ้านสี่วันนะพัดใหม่หอม
อืม มีเมนูหยังในติ๋วมื้อนี้
ทีนี้นะคะก็จะมีเอ่อเดี๋ยวจะทอดปลาหมึกด้วยแล้วก็อะไรนะผัดหน่อไม้
มาแต่ตลาด มีปลาหมึกด้วย ปลาหมึกกินไหมปลาหมึกปลาหมึกทอดเนี่ย อันนี้ปลาหมึกครับ ปลาหมึกแล้วก็มีนี่ด้วย หนูเคยกินไหมเนี่ย
คือกินอยู่
เอาชอบกินไหม เอาแกะกินแล้วเนี่ย เอาแกะเลย แล้วก็มีข้าวเหนียวแม่ แล้วก็มีนี่ครับ ผัดหน่อไม้ วันนี้กินง่ายๆครับผม ตอนเย็นนะครับ บรรยากาศที่บ้านเรามาถึงบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวก็กำลัง ผัดปลาทู โอ้ สุกหรือมั้ง
แล้วมันสุกตั้งแต่เขานึ่งแล้วเรามาทอดให้มันหอมๆ
อืม โอ้เออข้าวหนึ่ง เขาชิ้นหนึ่งแบบใส่ใส่เกลือให้มันเค็มๆเนาะ
ไม่เขาต้มน้ำเกลือแล้วก็เอาไปแช่แล้วก็เอามานึ่ง
อืม ทอดแป๊บเดียวอะ โอ้ ยอดเลยครับ หอมปลาหมึกมากครับทุกคนคืออะไร อืม เอาพ่อกินหมดแล้วก็จับเบิ้ลเลยอาจจะหน่อยบ่ละ อีกรอบนึงก็ได้เนาะ ทักทายบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับทุกคน วันนี้อากาศไม่หนาวบ้านเราอากาศพอดีพอดีนะครับ
เดี๋ยวมันจะหนาวอีกเขาบอก
นี่อากาศพอดีครับแบบ ชิลๆเลยหน้าบ้านแบบนั่งเล่นแบบสบายเลยอากาศทำนี่นะพอดี บ่ได้มาบ้านบ่ได้อยู่บ้านสี่มื้อพี่น้อง เหมือนไม่ได้อยู่หลายวันเลยนะ อร่อยไหมเนี่ยวันใหม่
อร่อยค่ะ
ไหนให้พี่เบียร์ชิมหน่อยนะ ตัวนี้นะ ชิมก่อนนะ
ได้นะ
อืม อร่อย หมักมี่เหรอ
ล้างมือหรือยังหนูน่ะล้างมือหน่อยเร็ว เอาวางไว้ก่อนไปล้างมือแล้วมากินข้าว
แต่เท้าด้วยนะ
ล้างมือเปิดน้ำล้างมือก่อนแล้วให้มากินข้าว
อืม ตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะครับ อืม มีปลาหมึกทอด น้องเอ็นข้าว อืม โอเคเราไปกินข้าวแล้วกันนะครับทุกคน กินข้าวแล้วกันนะครับผมมาเด้อทุกคนเด้อ มีปลาใหม่ด้วยเนี่ย ปลาทูใหม่ อันนี้ผัดหน่อไม้
ช่วยแม่เปิดประตูรั้วตรงนั้นด้วย
เหรอ
ช่วยแม่ช่วยแม่
เหรอ เก่งจังเลย ผมทำงานช่วยแม่ด้วยใช่ไหม ระวังมันร้อนนะ ปลาหมึกทอด
เอาจิ้มลงไปก่อน จิ้มตัวปลาทูแกะแกะออก
อืม อากาศดีนะเนี่ย
มันดีไหมอ่ะ
ก็ดีนะ โอ้หนาวเหมือนกัน แล้วแต่ได้ปลาหมึกทอด มากิน
ไม่จะปล่อย
อร่อยมากครับทุกคน
ไม่กินอะไรเลยใช่ไหม
ครับผมตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับผม
เลยแม่ไม่ได้ทิ้งกันแล้วหนูด้วย
โอ้
โอ
พี่ว่าแล้
้
ว เพราะว่ามันแปลกๆแบบปกติมันที่แบบมันอยู่กับเรามันจะอ้วนเลย
เหรอ อืม
ที่ถามเขา
อืมหิวหิว
พี่รู้แล้วล่ะ ว่าอยู่ทำไมไม่อยู่สี่วันโอ้โหผอมจัง
กินเยอะๆเลยเนาะกินข้าวไว้เยอะ
กินเยอะๆนะเดี๋ยวจะได้อ้วน
โอเคครับก็ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยนะครับไปที่บ้านนะครับพรุ่งนี้ก็พร้อมสู้งานนะครับขายไก่ทอดเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
นี่ค่ะ